อะไรคือเส้นแบ่งที่มองไม่เห็น ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ กับคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทอง ทรัพย์สินหรือ connection นะครับ แต่มันคือบางสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้นมาก มันคือสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในระดับจิตวิญญาณ และมันเริ่มต้นที่คำสั้นๆ แต่ทรงพลังคำนี้ครับ จิตวิทยาความมั่งคั่ง วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่สรุปหนังสือ แต่เราจะมาถอดรหัสคัมภีร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดเล่มหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการพัฒนาตัวเอง หนังสือที่ชื่อว่า Think and Grow Rich หรือคิดแล้วรวยของ Napoleon Hill แต่เราจะมองผ่านเลนส์ของนักจิตวิทยา เราจะเจาะให้ลึกถึงแก่นว่าทำไมกฎเหล่านี้ถึงได้ผล และทำไมคนส่วนใหญ่ถึงพลาดหัวใจสำคัญของมันไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อราวๆหนึ่งศตวรรษก่อนครับ ชายหนุ่มนักหนังสือพิมพ์คนหนึ่งชื่อ Napoleon Hill ได้รับโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตเขาและคนอีกนับล้านไปตลอดกาล เขาได้สัมภาษณ์แอนดรูว์ คาร์เนกี มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคนั้น คาร์เนกีไม่ได้ให้แค่บทสัมภาษณ์ธรรมดาครับ แต่เขาท้าทายฮิลด้วยภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ นั่นคือจงใช้เวลา ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ไป สัมภาษณ์คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอเมริกามากกว่า ห้าร้อย คน แล้วกลั่นปรัชญาความสำเร็จของพวกเขาออกมาเป็นสูตรที่ใครๆ ก็ทำตามได้ ฮิลตอบตกลงครับ และนั่นคือจุดกำเนิดของหนังสือเล่มนี้ หนังสือที่ไม่ได้เขียนขึ้นจากจินตนาการ แต่เกิดจากการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และกลั่นกรองชีวิตของอัจฉริยะอย่างโทมัส เอดิสัน เฮนรี่ ฟอร์ด อเล็กซานเดอร์ แกรแฮม เบล และอีกหลายร้อยคน มันจึงไม่ใช่แค่หนังสือ How to แต่มันคือแผนที่จิตวิทยาที่แสดงให้เห็นถึงรูปแบบความคิดและความเชื่อที่คนเหล่านี้มีร่วมกัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไม แม้เวลาจะผ่านไปเกือบร้อยปี หลักการในหนังสือเล่มนี้ก็ยังคงเป็นอมตะ เพราะมันไม่ได้พูดถึงเทคนิคทางธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่พูดถึงกฎการทำงานของจิตใจมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย เอาละครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มถอดรหัส เจ็ด กฎเงินอมตะ ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาลกันเลย กฎข้อที่ หนึ่ง Desire หรือความปรารถนาอันแรงกล้า นี่คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ แต่หลายคนเข้าใจผิดอย่างมหันต์ พวกเขาคิดว่า Desire คือความอยาก ผมอยากรวย ผมอยากสำเร็จ ผมอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ครับ นั่นมันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆ เป็นแค่การหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้น แต่ Desire ที่ Napoleon Hill พูดถึง มันคือความปรารถนาที่เร่าร้อน มันคือความรู้สึกที่แผดเผาอยู่ข้างใน มันคือสภาวะที่คุณหมกมุ่นกับเป้าหมายนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ชนิดที่ว่ายอมเผาสะพานข้างหลังทิ้งทั้งหมด ไม่เหลือทางให้ถอยกลับ มันคือความรู้สึกที่ว่า ฉันต้องทำให้สำเร็จให้ได้ ไม่มีทางเลือกอื่น พูดให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือการเปลี่ยนจากฉันอยากได้ เป็นฉันต้องมี ฮิลบอกว่าคุณต้องทำให้ความปรารถนานั้นชัดเจนและจับต้องได้ด้วย หก ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังครับ หนึ่ง. ตั้งเป้าหมายจำนวนเงินที่แน่ชัดในใจ อย่าพูดแค่ว่าอยากรวย แต่ต้องระบุไปเลยว่า ฉันต้องการเงิน สิบ ล้านบาท สอง. ตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าคุณพร้อมจะแลกอะไรเพื่อให้ได้เงินจำนวนนั้นมา เพราะในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆครับ คุณต้องยอมแลกด้วยเวลา ความพยายาม หรือความรู้ความสามารถของคุณ สาม. กำหนดวันที่ที่ชัดเจนว่าคุณจะครอบครองเงินจำนวนนั้นภายในวันไหน สี่. สร้างแผนการที่ชัดเจนเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น แล้วลงมือทำทันที ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม ห้า. เขียนทั้ง สี่ ข้อที่ว่ามานี้ลงในกระดาษให้ชัดเจน อ่านง่าย และ หก อ่านคำประกาศนี้ของตัวเองวันละสองครั้ง คือตอนตื่นนอนและก่อนเข้านอน ขณะที่อ่านให้คุณเห็น รู้สึก และเชื่อว่าคุณได้ครอบครองเงินจำนวนนั้นมาแล้วจริง ๆ นี่ไม่ใช่การเพ้อฝันนะครับ แต่นี่คือกระบวนการทำจิตวิทยาในการตั้งโปรแกรมให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ มันคือการเปลี่ยนความคิดที่เป็นนามธรรม ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในใจคุณก่อน กฎข้อที่ สอง Faith หรือความเชื่อมั่นอย่างไม่มีข้อแม้ ถ้าหาก Desire คือพิมพ์เขียว Faith ก็คือพลังงานไฟฟ้าที่หล่อเลี้ยงพิมพ์เขียวนั้นให้กลายเป็นจริงครับ ความเชื่อในที่นี้ไม่ใช่ความเชื่องมงาย แต่คือความเชื่อมั่นอย่างสมบูรณ์ในสองสิ่ง หนึ่ง. คือเชื่อมั่นในศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดของตัวเอง และ สอง คือเชื่อมั่นว่าเป้าหมายที่คุณปรารถนานั้นเป็นไปได้สำหรับคุณ ฮิลอธิบายว่า Faith คือสภาวะของจิตใจที่เราสามารถสร้างและเหนี่ยวนำขึ้นมาได้ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า Auto Suggestion หรือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกด้วยตัวเอง นั่นก็คือการทำตามขั้นตอนที่ หก ของกฎข้อแรกซ้ำๆนั่นเองครับ การที่คุณพูด ย้ำคิด ย้ำทำ จินตนาการถึงความสำเร็จซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันคือการส่งคำสั่งตรงไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ ให้เริ่มมองหาหนทางและโอกาสที่จะทำให้สิ่งที่คุณเชื่อนั้น กลายเป็นความจริงขึ้นมา ลองนึกถึงเรื่องราวของเฮนรี่ ฟอร์ดดูสิครับ ตอนที่เขาตัดสินใจจะสร้างเครื่องยนต์ วี แปด ในตำนาน เขาบอกให้ทีมวิศวกรของเขาออกแบบเครื่องยนต์ แปด สูบหล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียว วิศวกรทุกคนต่างส่ายหัวแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่จะหล่อสูบทั้ง แปด ให้เป็นบล็อกเดียวกันได้ แต่ฟอร์ดพูดแค่ว่า ลงมือทำไป พวกเขาพยายามแล้วก็ล้มเหลว หลายเดือนผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า วิศวกรทุกคนยืนยันว่ามันทำไม่ได้จริงๆ แต่ฟอร์ดก็ยังยืนยันคำเดิม ทำต่อไปจนกว่าจะสำเร็จ ไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม และในที่สุดคุณรู้อะไรไหมครับ พวกเขาก็ทำมันสำเร็จจริง ๆ นี่แหละครับ คือพลังของ Faith ที่ไม่สั่นคลอน มันคือการปฏิเสธที่จะยอมรับคำว่า เป็นไปไม่ได้ เป็นคำตอบสุดท้าย ความเชื่อของฟอร์ดมันแรงกล้าเสียจน มันสามารถไปเหนี่ยวนำให้ความเป็นจริง ต้องยอมสยบให้ในที่สุด กฎข้อที่ สาม Specialized Knowledge หรือความรู้เฉพาะทาง นี่เป็นอีกข้อที่คนตีความผิดเยอะมากครับ หลายคนคิดว่าการจะรวยได้ต้องเรียนสูงๆ ต้องมีความรู้รอบตัวเยอะๆ ต้องเป็นเหมือนสารานุกรมเดินได้ นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนครับ ฮิลย้ำว่าความรู้ทั่วไปไม่ว่าจะมากมายแค่ไหน ก็แทบไม่มีประโยชน์ในการสร้างความมั่งคั่งเลย สิ่งที่สำคัญคือความรู้เฉพาะทางครับ ความรู้เฉพาะทางคืออะไร มันคือความรู้เชิงลึกในสาขาใดสาขาหนึ่ง ที่สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาให้ผู้คน หรือสร้างคุณค่าในรูปแบบใดรูปหนึ่งได้ และที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้นั้นอยู่ในหัวของคุณเองทั้งหมด นี่คือ keyword ครับ เฮนรี่ ฟอร์ดอีกแล้วครับท่าน ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง เรียกเขาว่า คนคลั่งสันติภาพผู้โง่เขลา ignorant pacifist ฟอร์ดเลยฟ้องร้องหนังสือพิมพ์ฉบับนั้น ในชั้นศาลทนายฝั่งตรงข้ามพยายามจะพิสูจน์ว่าฟอร์ดนั้นโง่จริง ๆ ด้วยการยิงคำถามความรู้รอบตัวใส่เขาไม่ยั้ง เช่น เบเนดิกต์ อาร์โนลด์คือใคร หรือกองทหารอังกฤษที่ถูกส่งมาปราบกบฏในอเมริกามีจำนวนเท่าไหร่ ฟอร์ดซึ่งเรียนมาน้อย ทนฟังคำถามเหล่านั้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตอบกลับไปอย่างฉุนเฉียวว่า ถ้าผมอยากจะตอบคำถามโง่ๆของคุณจริง ๆ แล้วก็ ผมมีปุ่มกดอยู่บนโต๊ะทำงานของผมหลายปุ่ม ผมแค่กดปุ่มที่ถูกต้อง แล้วผู้เชี่ยวชาญที่สามารถตอบคำถามของคุณได้ ก็จะมาปรากฏตัวตรงหน้าผมทันที ตอนนี้คุณช่วยบอกผมหน่อยได้ไหม ว่าทำไมผมจะต้องยัดข้อมูลความรู้ทั่วไปพวกนี้ให้รกสมองของผม ในเมื่อผมสามารถจ้างคนที่มีความรู้เหล่านั้นมาทำงานให้ผมได้ ทุกคนในห้องพิจารณาคดีเงียบกริบเลยครับ นั่นแหละครับ คือหัวใจของกฎข้อนี้ คนฉลาดที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่อง แต่คือคนที่รู้ว่าจะหาความรู้ที่ต้องการได้อย่างไร และจะจัดระเบียบความรู้นั้นมาใช้สร้างแผนการที่เป็นรูปธรรมได้อย่างไร ความรู้มันจะไม่มีค่าเลย ถ้ามันไม่ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ผ่านแผนการปฏิบัติการที่ชัดเจน ซึ่งนั่นก็นำเรามาสู่ กฎข้อที่ สี่ Organized Planning หรือการวางแผนที่เป็นระบบ ตอนนี้คุณมีความปรารถนาที่เร่าร้อน มีความเชื่อมั่นที่ไม่สั่นคลอน และรู้แล้วว่าจะหาความรู้เฉพาะทางมาได้อย่างไร ขั้นตอนต่อไปคือการแปลงทุกอย่างนั้นให้กลายเป็นแผนการปฏิบัติการที่จับต้องได้ครับ ความฝันจะยังคงเป็นแค่ความฝัน ถ้ามันไม่มีแผนการที่เป็นรูปธรรมมารองรับ ฮิลบอกว่าคุณต้องสร้างแผนการที่ชัดเจน และนำไปปฏิบัติได้จริง เพื่อเปลี่ยนความปรารถนาของคุณให้กลายเป็นเงิน แผนของคุณควรจะละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ควรจะตอบคำถามให้ได้ว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไร แต่จุดที่สำคัญกว่าการมีแผนก็คือการลงมือทำตามแผนนั้นทันทีครับ อย่ารอให้แผนสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะวันนั้นจะไม่มีวันมาถึง คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่ลงมือทำแม้แผนจะยังไม่สมบูรณ์ แล้วค่อยๆ ปรับปรุงแก้ไขมันไปตลอดทาง และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ เมื่อแผนแรกล้มเหลว อย่าเพิ่งท้อแท้ครับ คนที่ล้มเหลวคือคนที่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค แต่คนที่สำเร็จคือคนที่มองว่าความพ่ายแพ้ชั่วคราวนั้น เป็นเพียงสัญญาณบอกว่าแผนของคุณมันยังไม่ดีพอ พวกเขาจะลุกขึ้นมาสร้างแผนใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วลงมือทำอีกครั้งทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอแผนการที่ใช่นั่นเอง กฎข้อที่ ห้า The Mastermind Alliance หรือพลังทวีจากพันธมิตรทางปัญญา นี่อาจจะเป็นกฎที่ทรงพลังที่สุด และถูกมองข้ามมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้เลยครับ หลายคนอ่านแล้วก็ผ่านไป แต่หารู้ไหมว่านี่คือทางลัดที่เร็วที่สุดสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ Mastermind คืออะไร มันไม่ใช่แค่การมี connection หรือการไปร่วมงานสัมมนาเพื่อแลกนามบัตรนะครับ คำนิยามของฮิลคือ การประสานงานกันของความรู้และความพยายาม ด้วยจิตวิญญาณที่สอดคล้องกลมเกลียวกัน ระหว่างคนสองคนหรือมากกว่านั้น เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน พูดให้เข้าใจง่าย ๆ มันคือการสร้างจิตที่ สาม a third mind ขึ้นมาจากพลังงานความคิดของกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน เมื่อคุณนำเอาความคิด ความรู้ ประสบการณ์ และทรัพยากรของคนเก่งๆ หลายๆ คนมารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ได้เป็นแค่การบวกกันแบบหนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง แต่มันจะเป็นการคูณครับ พลังมันจะทวีขึ้นแบบก้าวกระโดด เฮนรี่ ฟอร์ดไม่ได้สร้างอาณาจักรรถยนต์ของเขาขึ้นมาด้วยตัวคนเดียว เขามี Mastermind Alliance ของเขา โทมัส เอดิสันก็ไม่ได้ประดิษฐ์หลอดไฟ หรือสิ่งประดิษฐ์อีกนับพันชิ้นด้วยตัวคนเดียว เขามีทีมวิจัยและวิศวกรที่เป็น Mastermind ของเขาเช่นกัน แม้กระทั่งแอนดรูว์ คาร์เนกีเองก็ยอมรับว่าความสำเร็จทั้งหมดของเขามาจากกลุ่ม Mastermind ที่ประกอบด้วยผู้บริหารเก่งๆ ราว ห้าสิบ คนที่ทำงานร่วมกับเขา พลังของ Mastermind มันยิ่งใหญ่กว่าแค่การระดมสมองนะครับ เมื่อกลุ่มคนทำงานร่วมกันด้วยความสามัคคีอย่างแท้จริง มันจะเกิดพลังงานบางอย่างที่เชื่อมต่อพวกเขากับแหล่งปัญญาที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือที่ฮิลเรียกว่า Infinite Intelligence ทำให้พวกเขาสามารถเข้าถึงไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ และวิธีแก้ปัญหาที่คนคนเดียวไม่มีทางคิดออกได้เลย กฎข้อที่ หก persistence หรือความเพียรพยายาม ถ้ากฎข้ออื่นๆ คือส่วนประกอบของรถยนต์ชั้นเลิศ กฎข้อนี้ก็คือน้ำมันที่ทำให้รถคันนั้นวิ่งไปข้างหน้าได้ครับ หากปราศจากความเพียรพยายามแล้ว ความปรารถนาที่เคยเร่าร้อนก็จะมอดดับ ความเชื่อมั่นก็จะสั่นคลอน และแผนการที่สวยหรูก็จะกลายเป็นแค่เศษกระดาษ ฮิลค้นพบว่าการขาดความเพียรคือหนึ่งในสาเหตุหลักของความล้มเหลว คนส่วนใหญ่พร้อมที่จะโยนความฝันของพวกเขาทิ้ง หรือเมื่อเจอสัญญาณของอุปสรรค หรือความโชคร้ายครั้งแรก พวกเขายอมแพ้ง่ายเกินไป มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ขุดทองมานานหลายสัปดาห์แต่ไม่เจออะไรเลย สุดท้ายเขาก็ท้อใจและขายสิทธิ์ในการขุดเหมืองนั้นต่อไปให้กับชายอีกคนหนึ่งในราคาถูกๆ ชายคนที่ซื้อต่อไปจ้างวิศวกรมาสำรวจ แล้วก็พบว่าสายแร่ทองคำอยู่ห่างจากจุดที่ชายคนแรกหยุดขุดไปแค่ สาม ฟุตเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความสำเร็จมักจะซ่อนตัวอยู่หลังอุปสรรคด่านสุดท้ายเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่มีความเพียรเป็นคุณสมบัติพื้นฐาน พวกเขาจะยึดมั่นในเป้าหมายของตัวเองต่อไปอย่างไม่ลดละ ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม พวกเขาเข้าใจดีว่า พายุทุกครั้งย่อมมีวันสงบ และความล้มเหลวทุกครั้งก็มีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จที่เทียบเท่ากันซ่อนอยู่เสมอ และสุดท้ายกฎข้อที่ เจ็ด ซึ่งอาจจะเป็นกฎที่ลึกซึ้งและเป็นรากฐานของทุกสิ่ง The Subconscious Mind หรือการควบคุมจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกคือผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ครับ มันไม่สนใจว่าคุณจะปลูกเมล็ดพันธุ์ของข้าวโพด หรือเมล็ดของต้นไม้มีพิษ มันก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์นั้นงอกงามขึ้นมาเหมือนกันหมด ความคิดของคุณก็คือเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ทุกความคิดที่คุณคิด ทุกความรู้สึกที่คุณรู้สึก ทุกความเชื่อที่คุณยึดมั่น ไม่ว่าในทางบวกหรือทางลบ มันกำลังถูกหว่านลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณตลอดเวลา และจิตใต้สำนึกของคุณก็จะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เพื่อดึงดูดสถานการณ์ ผู้คน และโอกาสที่สอดคล้องกับความคิดที่เด่นชัดที่สุดของคุณเข้ามาในชีวิต นี่คือเหตุผลว่าทำไมกฎ หก ข้อแรกถึงได้ผลครับ การสร้าง Desire ที่ชัดเจน การย้ำเตือนด้วย Faith และการลงมือทำตาม plan อย่างมี persistence ทั้งหมดนี้คือกระบวนการในการตั้งใจ หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และชัยชนะลงไปในจิตใต้สำนึกของคุณอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมันกลายเป็นความคิดที่เด่นชัดที่สุด และขับไล่ความคิดแห่งความกลัว ความสงสัย และความล้มเหลวออกไป คนที่เข้าใจกฎข้อนี้จะไม่ปล่อยให้ความคิดลบๆ มาครอบงำจิตใจของพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาจะกลายเป็นผู้เฝ้าประตูความคิดของตัวเองอย่างเข้มงวด และอนุญาตให้เฉพาะความคิดที่ส่งเสริมเป้าหมายของพวกเขาเท่านั้นที่จะผ่านเข้าไปได้ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดไปครับ และนี่คือความลับที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลย กฎทั้ง เจ็ด ข้อนี้ไม่ใช่แค่ขั้นตอนหรือเทคนิคให้คุณทำตามเป็นข้อๆ แต่มันคือพิมพ์เขียวสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวตนของคุณจากภายในสู่ภายนอกอย่างสิ้นเชิง จุดหักมุมมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาอนุญาต ไม่ต้องรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา ไม่ต้องรอให้โชคชะตาเข้าข้าง เพราะพลังทั้งหมดในการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง มันอยู่กับคุณ ในตัวคุณมาตั้งแต่แรกแล้ว เพียงแต่คุณต้องปลดล็อก และปรับจูนเคลื่อนความถี่ของจิตใจคุณ ให้มันสอดคล้องกับความสำเร็จอย่างไม่สั่นคลอน ความลับที่แท้จริงของกฎเงินอมตะ ไม่ใช่แค่การทำตามกฎ แต่คือการเป็นบุคคลที่กฎเหล่านั้นทำให้โดยอัตโนมัติ มันคือการเปลี่ยนจากคนที่มีความคิดของความขาดแคลน ไปสู่การเป็นคนที่มีจิตสำนึกแห่งความมั่งคั่ง prosperity consciousness อย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งความสำเร็จและความมั่งคั่ง มันไหลเข้ามาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนกับที่แม่น้ำไหลลงสู่ทะเลนั่นแหละครับ กฎอมตะเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีในหนังสือ แต่มันคือแผนที่นำทางไปสู่การค้นพบศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดที่หลับไหลอยู่ในตัวคุณเอง คำถามคือ คุณพร้อมที่จะเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งที่แท้จริงบานนั้นแล้วหรือยังครับ ลองนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้กับเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณดู แล้วคุณจะพบว่าผลลัพธ์นั้นมันน่าอัศจรรย์แค่ไหน ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่ชวนขบคิดแบบนี้ และอยากปลดล็อกความลับสู่ความสำเร็จในแง่มุมอื่น ๆ อีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปสั้น สวัสดีครับ